มาแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ เม็ดดินเผามวลเบานะคะ ถุงละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ มันใช้อย่างไรเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่จ้ะ อันนี้คือต้นไม้เนาะ ถ้าเราแบบว่าปลูกแบบนี้เวลาเราฉีดน้ำหรือรดน้ำมันจะทำให้ดินกระเด็นนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้แบบ ดินในกระถางไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับกระถางปลูกได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบบรดน้ำต้นไม้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เนาะนี่ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะคะทำให้ต้นไม้เราดูมีมูลค่าสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะจ๊ะเขาใช้กันแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เม็ดตัวนี้เนี่ยทำมาจากดินเผาช่วยกันเชื้อรานะคะ กันแมลงที่จะมารบกวนต้นไม้เราได้ด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้นะคะ นี่นะคะ ถุงนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ สองร้อยกรัม เม็ดดินเผามวลเบานะคะ